ตลาดหลักทรัพย์ประกาศหุ้น SETHD ที่เข้ามาใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังทั้งหมด 7 หลักทรัพย์ โดยนักวิเคราะห์ประเมินว่าหุ้นที่ถูกคัดเข้ามาในกลุ่มดังกล่าว เป็นหุ้น commodity ที่เป็นวัฏจักรที่แม้ว่าจะสามารถจ่ายปันผลได้สูง แต่ราคายังคงมีความเหวี่ยงอยู่มาก ทั้งนี้การคัดเลือกหลักทรัพย์ของดัชนี SETHD ในแต่ละรอบ มีหลักเกณฑ์หรือคุณสมบัติว่าหุ้นตัวนั้นต้องเป็นหลักทรัพย์ที่ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในดัชนีเซ็ต100 ในรอบเดียวกัน รวมถึงเป็นหลักทรัพย์ที่มีการจ่ายเงินปันผลต่อเนื่อง โดยพิจารณาจากข้อมูลตามรอบบัญชีที่ย้อนหลัง 3 ปี โดย 7 หุ้น SETHD ที่เข้ามาใหม่และจ่ายปันผลสูง ประกอบด้วย 1. บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน 2. บริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน 3. บริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชน 4. บริษัททิปโก้แอนทรัสจำกัดมหาชน 5. บริษัทเจมากรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน 6. บริษัท RCL จำกัดมหาชน และ 7. บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน